วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมีนาคมของชาวราศีตุลนะคะสำหรับในเรื่องของการทำนายวิ่งทำนายผ่านหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ที่กำลังจะเปิดนี้ วันนี้เดือนนี้เราใช้ไพ่ เจ็ดสิบแปด การ์ด Dish Wish Keyword นะคะ เป็นไพ่ Rider Waite ที่มี keyword อยู่ข้างในด้วยเนาะ ก็ keyword ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนั่นแหละ เพราะว่าชอบตรงที่เขามีคำถามบางทีถามว่าเออทำยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพลังงานของไพ่นะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับเรื่องราวของทุกคนได้ ใครที่ฟังแล้วตรงที่ใช่ก็เอาไปปรับใช้ปรับคิด ใครที่ฟังแล้วไม่ใช่ปล่อยผ่าน แต่ว่าพี่หญิงในเดือนนี้พี่หญิงเปลี่ยนรูปแบบการทำนายนะ แบ่งเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์นะคะ จริงๆแล้วฟังได้ทุกคนเลย เพราะว่าหลายๆคนพี่ก็ไม่เข้าใจคือไม่แม่นไม่แม่นอะไร มันเป็นทำนายแบบมันเป็นการทำนายแบบอนาคตที่ถ้าไพ่ไม่ดีก็พี่หญิงจะเป็นคำแนะนำมากกว่าว่าเออระวังคำพูดนะ ระวังทะเลาะกันนะอะไรอย่างนี้ ก็ดูได้ชมได้พี่หญิงว่ามันเป็นการชมแล้วฟังเป็นไกด์ไลน์นะคะ ชมเพื่อความบันเทิง สิ่งดีเกิดก็ดีกับเรา สิ่งไม่ดีที่ไพ่เตือนถ้ามันถ้าเรารู้จักระวังตามที่ไพ่บอกบางที่มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ฟังแล้วก็ปล่อยจบไม่ต้องคิดต่อ อืม แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร สิ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนคิดสลับเรื่องราวสลับได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่เอาการทำนายไปตัดสินบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และความสัมพันธ์ของคุณโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ เน้นย้ำนะคะ แล้วก็ แล้วก็บ่อยจัง ถ้าในคลิปนี้ มีข้อผิดพลาดใดๆเกี่ยวข้องกับการสื่อสารต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูไพ่ประจำตัวให้ชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนนี้ Knight of Cups The World โอ้ แฮปปี้ดีนะคะ เดือนนี้ Five of Swords คู่คุณนะคะทำงานค่อนข้างหนัก อีโก้ค่อนข้างสูง พอสมควร เป็นคนที่ไม่เหมาะกับการทำงาน ไม่เหมาะกับการทำงานเป็นทีมคู่เรานะ อ่ะ ทีนี้เริ่มต้นที่ energy ของคุณก่อน ชาวราศีตุลในเดือนนี้ คุณได้ Nine of Cups นะคะ โอ้ทำอะไรในเดือนนี้ค่อนข้างแฮปปี้ ทำเพื่อ ทำในสิ่งที่หัวใจต้องการ ทำแล้วมีความสุข คุณก็ทำนะ The World ดีอ่ะไม่รู้จะว่าไง The World ในเดือนนี้อาจจะเกี่ยวต้องใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์ ต่างชาติ ต่างภาษา การเดินทาง ดีมากนะคะ บริษัทต่างชาติอย่างเงี้ย มีความสุขดี happy ดี การงาน การเงิน โอเค นะ รวมถึงความรู้สึกด้วย คือมันเป็นไพ่ The World นี่เป็น เป็นความสุขในลักษณะของ ความพอเพียงในสิ่งที่ตนมี อืม คือ คือพอแล้ว เป็น The World เป็น เป็น เป็นโลกของฉันแล้วที่ฉัน happy เพราะว่ามากับไพ่น้ำนะคะ ไพ่ถ้วยคือไพ่ธาตุน้ำ อ่ะทีนี้ energy คู่เราบ้าง คู่ของชาวราศีตุลค่อนข้างเป็นคนที่มีภาระเกี่ยวกับครอบครัวเยอะ หรือเขาเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเยอะ หรือณตอนนี้เขากำลังตั้งอกตั้งใจพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวข้องกับการงานของเขาอยู่ นะคะ อย่างมาก สิบไม้เนี่ยรักครอบครัวด้วย เป็นคนที่รักครอบครัว เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือชาวราศีธาตุลมเหมือนคุณก็ได้ กุมตุลหรือมิถุนก็ได้ เดี๋ยวไปดู สิบสองใบด้วยนะคะ อันนี้ตาม energy หลักก่อน แต่คู่ของคุณพี่มองว่าเขาเป็นคนฉลาด และเขาเป็นคนที่ไม่เหมาะที่จะทำงานเป็นทีม บางทีด้วยความที่เขาอีโก้เขาเยอะๆ อืม ก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนิดนึง เนาะ อ่า ไม่รู้ว่าห้าดาบจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ The World เป็นไพ่ของการจบสิ้นได้ด้วยสำหรับบางท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แยกย่อยกัน อันนี้ก็เป็น energy หลักของคุณกับคู่ อ่ะ ไปดูไพ่ สิบสองใบหน่อย ไม่รู้อ่ะ คู่คุณทะเลาะกับใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ทะเลาะกับทีม ทะเลาะกับ พ่อแม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มีการแข่งขันในเรื่องของการงานก็ได้ ไพ่ใบที่หนึ่ง สัปดาห์แรกนะคะ Five of Pentacles Ten of Cups Six of Cups เนี่ย ใครทะเลาะกันเบาะแว้งกัน เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีนะคะ ไม่ ไม่นานด้วยใกล้ๆนี้แหละ Four of Wands Strength Judgment ค่ะ วางยากอ่ะ พรมเนี้ย นุ่มๆแต่มันก็วางยาก The Empress ค่ะ Three of Wands คุณเป็นผู้ชาย ใครเป็นผู้ชายเนี่ย คุณภรรยามีโอกาส เดินทาง หรือตั้งครรภ์ High Priestess Seven of Pentacles Nine of Wands โอเค อ่า ขอดู energy ไพ่โดยรวมแป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ไม่แย่เลย ไม่แย่เลยนะคะ ค่อนข้างเป็นทางที่ดีด้วย เพราะฉะนั้น เอ่อ energy ของคู่ของคุณหรือความสัมพันธ์ของคุณ พี่มองว่า ห้าดาบ ถ้าเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้ ใครที่ อ่ะ เริ่มต้นที่คนมีคู่พี่บอกไปยังคะ ใคร ใครที่มีการเถียงกันหรือด้วยคำพูดอะ ด้วยความคิด ด้วยทัศนคติที่บางทีมันเถียงกันอะ แล้วมันทะเลาะกันอะ เดี๋ยวก็กลับมาค่ะ กลับมาในสัปดาห์แรกเลยด้วยซ้ำ กลับมาคืนดีนะคะ เป็นครอบครัวเหมือนเดิม เพราะคุณสองคนเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันนะ เป็นคู่ทุกข์คู่ยากที่แบบ มันมีความแตกต่างกันนะคะ มันมีความแตกต่าง ซึ่งความสัมพันธ์นี้มันต้องอาศัยความเข้มแข็งความอดทน การรอคอย การประนีประนอม การอ่อนโยน แข็งนอกต้องอ่อนในอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ จริงๆแล้วพี่รู้สึกความสัมพันธ์ของคุณเป็นความเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัย รักเป็นคู่ The Empress High Priestess อันนี้ เป็นคู่ที่อยู่กันแบบดูแลกันเหมือนแม่กับลูกอะ่ะ ไม่รู้นะ ทำไมพี่ถึงอ่านอย่างนั้น หลายๆคนบางทีอาจจะงง บางทีคนที่คนที่ศึกษาไพ่อยู่อาจจะงง High Priestess ทำไมคุณส่วนมากชอบอ่านเป็นเมียน้อย ไม่ใช่นะ มันต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของไพ่รอบตัวด้วยนะคะ จริงๆถ้าตามตำนานเทพ Empress กับ High Priestess เขาเป็นแม่ลูกกัน เขาเป็นแม่ลูกกันนะ อืม คุณก็เลยเป็นคู่ที่แบบพี่รู้สึกว่าดูแลกันเหมือนแม่กับลูก คุณภรรยาดูแลคุณสามีเหมือนกับแม่ดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ทุกอย่างเหมือนแม่ดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ได้ บางท่านมีแฟนลักษณะของเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะต่างวัยนิดนึง อืม ชาวราศีตุล คุณมีภรรยาที่มีเสน่ห์มาก ดูแลคุณดีมาก คุณอาจจะมีแฟนสวยอะนะคะ คุณที่เป็นผู้ชาย คนที่เป็นชาวราศีตุลที่เป็นผู้หญิงดูอยู่ก็คือตัวตนของคุณนั่นแหละ นะ สลับเอานะคะ พี่หญิง พี่หญิงไม่สลับให้แล้วนะ ถ้าพี่ ถ้าพี่พูดถึงผู้ คุณมีแฟนสวย ก็คือสำหรับผู้ชายที่ดูอยู่เป็นชาวราศีตุลที่ดูอยู่เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีแฟนสวย แต่ถ้าคุณเป็นราศีตุลที่เป็นผู้หญิงดูอยู่ นั่นก็หมายถึงตัวตนของคุณ นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีหน้าตาดีอะไรอย่างนี้นะคะ เน้นสองรอบ <laughs> นิสัยแก้ไม่หายชอบเน้น อ่ะ สัปดาห์แรกมีโอกาสที่จะได้เจอกันในลักษณะของครอบครัว มีความสุขในการใช้ชีวิตของครอบครัวถึงแม้ จะยากลำบากในเรื่องใดๆก็ตาม นะคะ แต่คำว่าครอบครัวมาเป็นหลักนะคะ ได้อยู่กับครอบครัว ได้ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน บางท่านมีเกณฑ์ของการชวนกันไปหาพ่อแม่ ชวนกันไป ที่เดิมๆที่เคยไป ชวนกันไปบ้านเกิดเมืองนอนของอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ใครมีปัญหาทะเลาะอะไรกันก็จะมีคนมาง้อ และคนที่ง้อจะเป็นคนเดิมด้วยนะ จะเป็นคนเดิมเสมอ ตามหน้าไพ่ก็ผู้ชายง้อผู้หญิงอยู่แหละ เออ จะเป็นคนเดิมเสมอที่มักจะง้อ ถ้ามันมีเรื่องผิดพลาดหรือไม่เข้าใจอะไรกัน นะคะ สุดท้ายแล้วก็กลับมาค่ะ Six of Cups แล้วจะไม่กลับมาไปไหนหรอก ก็รักกันอยู่อ่ะ มันก็ต้องกลับมาอยู่แล้วใช่ไหม เนาะ แฟนของคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยนะ เออ ไม่ใช่แฟนของคุณ ตัวคุณ ตัวคุณพี่พูดผิด นะคะ พอเข้าสู่สัปดาห์ที่สอง คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเรียบๆเฉยๆ เรียบๆไปเหมือน เหมือน เหมือนทุกๆเดือนที่ผ่านมาค่ะ เดือนที่แล้วเป็นยังไง เดือนนี้ก็ยัง เป็นการใช้ชีวิตที่ดำเนินไปอ่ะ ไปทำงานคนหนึ่งอยู่บ้าน คนหนึ่งทำงาน คนหนึ่งอยู่บ้าน กลับมาเจอกันดูแลกันซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย อ่า บางคนมีแฟนเป็นคนต่างชาตินะ นะคะ บางคนมีแฟนเป็นคนต่างชาติ ไม่งั้นคุณบางทีคุณอาจจะเจอกันในโลกของออนไลน์ก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนทางไกลที่ต้องใช้การสื่อสารออนไลน์เป็นหลัก ในการเจอกัน อืม ใครรอคอยเรื่องวันหยุด ใช้ชีวิตร่วมกัน เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน ในสัปดาห์ที่สองคุณมีโอกาสได้ไป ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ การตัดสินใจเป่าประกาศมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นด้วยในสัปดาห์ที่สองสำหรับคนที่มีวางการวางแผนเรื่องการแต่งงาน ไพ่สัปดาห์ที่สองนะคะ การรอคอยของคุณกำลังจะสิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะรอคอยเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะได้พบเจอกัน คุณจะได้เจอกัน คุณจะได้ใช้ชีวิต คุณจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันในเรื่องของความรัก Take action โอกาส การกลับมาฟื้นคืนความสัมพันธ์ การให้อภัย ได้หมดเลย Answering is call to action open up new door ประตูใหม่กำลังเกิดขึ้น เปิดสำหรับคุณละ คำตอบที่คุณถามหา ที่คุณเรียกหาการรอคอยทุกสิ่งทุกอย่าง ในสัปดาห์ที่สองคุณจะได้รับมัน นะคะ ใครรอมีน้อง เนี่ย บางทีได้รับรู้แล้ว ในเดือนนี้นะคะ พอเข้าสู่สัปดาห์ที่สาม นะคะ ก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายไปอีก เป็น The Empress ดูแลซึ่งกันและกัน เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน พี่บอกแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนแม่ดูแลลูก โอ้ย มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์เนาะ แม่ดูแลลูกเนี่ย เป็นลักษณะของความสัมพันธ์แบบเรียบง่าย เรียบง่ายไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน นะคะ Three of Wands Looking ahead มองไปข้างหน้า คุณสองคนมีการวางแผนอนาคตร่วมกันไปข้างหน้า เออ บางท่านมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล เดินทางร่วมกันหรือเดินทางคนเดียวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ อืม แล้วชีวิตก็เป็นไปอย่างเดิมอะ ทำงานหาเงิน ทำงานหาเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัว เพื่อ The World พี่มีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี้ย คุณพอใจ คุณมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ The World อะ มันเป็นโลกของคุณ เขาเป็นโลกของคุณ ปลายสัปดาห์ ระวังในเรื่องของอารมณ์ นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของชีวิต การวางแผนอนาคต การวางแผนเรื่องของการเดินทาง ใครรอคอยเรื่องการเดินทาง ไม่ว่าคุณหรือคู่ มีเกณฑ์การเดินทางตั้งแต่สัปดาห์ที่ สามถึงสัปดาห์สุดท้าย แต่แต่เด่นชัดในปลายเดือนมีนาคม เดินทางไกลได้ถึงโซนยุโรปเลย Nine of Wands คือการเดินทางไกลโซนยุโรปไปเลย ข้ามโลกเลย หมายถึงว่า ข้ามโซนเวลานะ ถ้าขึ้นเพจนี้พี่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้ๆมากกว่า โซนเอเชีย โซนอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าขึ้นอัศวินถือไม้ขึ้นมาเนี่ย เป็นการเดินทางไกลลักษณะของโซนยุโรปได้เลยนะคะ ข้ามเขตแดนของเวลาไปเลย ใครรอคอยเรื่องการเดินทางมีโอกาสเดินทาง นะคะ เกิดขึ้น คนทางไกลอะไรเงี้ย หรือใครที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนอาจจะเดินทางกลับประเทศไทย หรือใครมีแฟนต่างชาติเดินทางไปหาแฟนอะไรเงี้ย อ่ะ มันจะอยู่ในช่วงเวลานี้มีโอกาสนะคะ เออก็ประมาณนี้นะคะ energy โดยรวมโอเค เป็นความรักแบบเรียบง่ายไปสบายๆเหมือนทุกๆวันค่ะ เหมือนทุกๆเดือนที่ผ่านมานะคะ สรุปให้ก็คือ ไม่ว่าใครจะเจอเรื่องก่อนหน้านี้ทะเลาะกันใดๆ ไม่เข้าใจอะไรกันใดๆนะคะ ลดเรื่องของทัศนคติลง พี่มองว่าคู่ของคุณน่าจะเป็น คุณเป็นคนที่ยอมคู่ พี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นคุณที่ยอม เพราะว่าเนี่ยคุณง้อเขาเวลามีอะไรไม่เข้าใจคุณก็จะง้อเขาตลอดนะคะ แล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิมอะ่ะ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีปัญหาอะไรหนักโตใหญ่อะไรมาก นะคะ ค่อนข้างรักกันดีในเชิงของลึกซึ้งถึงจิตวิญญาณเลยนะ The High Priestess อะจริงๆแล้วอะ เออ แล้วเป็นเป็นคนที่แบบ ทำทุกอย่างความรักที่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวค่ะ มองไปข้างหน้ากับกับคำว่าครอบครัว อืม พยายามทุกอย่างสู้ทุกอย่างเพื่อครอบครัว เพื่อลูก ใครมีลูกก็เพื่อลูก เพื่อครอบครัว เพื่อภรรยา เพื่อลูก เพื่อสามีอะไรทุกอย่างได้หมด นะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมและธาตุไฟ พี่หญิงบอกไปแล้วใช่ไหม ใช่บอกไปแล้ว ธาตุลมธาตุไฟ นะคะ และอาจจะมี High Priestess นี่เป็นชาวราศี คนที่เกิดวันจันทร์ยังได้เลยเนี่ย คนที่เกิดวันศุกร์อ่ะแล้วแต่ไม่ว่าจะอะไรก็ได้เนาะ อืม ชาวราศีธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ยังได้นะคะ อ่า ดาวศุกร์ ดาวพุธใช่ไหมเออนั่นแหละนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ดีค่ะโอเคทีนี้สำหรับคนที่โสดนะคะ คนที่โสด คนเก่า คนเก่าย้อนกลับมาไม่งั้นก็คุณยังคิดถึงคนเก่า เออคุณยังคงคิดถึงคนคนนั้นอยู่คนเก่าๆอยู่ มีโอกาสที่คนเก่าจะย้อนกลับมา ทีนี้ไพ่ของคนโสดกลับกันเลยนะ ดูด้วยว่าคนเก่าที่ย้อนกลับมาเขามีครอบครัวไหม สิบถ้วยเป็นเรื่องของครอบครัวเขามีใครหรือยังในวันที่เขาย้อนกลับมาหาคุณถ้าใครที่มีโอกาสที่แบบมีแฟนเก่าย้อนกลับมานะคะ กลับมาในเวลาที่ใช่หรือเปล่า กลับมาในเวลาที่เขาทะเลาะกันกับแฟนหรือเปล่าแล้วเอาเราเข้าไปเป็นตัวคั่นเวลาหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่คุณต้องดูเพราะมันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะในสัปดาห์แรกๆ ไพ่ของครอบครัวมันขึ้นเยอะ พออ่านคนที่มีคู่มันดีแต่พอมาอ่านคนโสดมันเป็นสิ่งที่เราต้องระวังทันที เพราะพี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันยังมีอะไรอึมครึมคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ชาวราศีตุล ผู้หญิงก็มีเสน่ห์ผู้ชายก็อาจจะไปเจอคนที่มีเสน่ห์ แต่ดวงคุณค่อนข้างที่จะเจอคน เป็นคนที่ The Empress เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีคู่ค่อนข้างที่จะช้า บางทีเราอาจจะ คู่ที่หมายถึงว่าคนที่แบบเราจะ คนสุดท้ายของชีวิตอะ มันไม่ได้หมายถึงว่าจะแต่งงานบางบางคนแต่งงานเร็วนะ แต่งงานไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลิกลากันไปก็กลายเป็นคนโสดใช่ไหมคะ เออบางคนอาจจะเป็นคนที่มีลูกติดด้วยเนี่ย ลูกติดสองคนได้ด้วยเลยเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะเคยมีครอบครัวเคยแต่งงานเคยเป็นแม่มาแล้ว เพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมถามว่ามีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตไหมพี่มองว่ามี มันได้ทั้งคนเก่าหรือคนต่างวัยหรือคนต่างชาติหรือคนในออนไลน์ หรือคนที่ทำงานด้วยกัน รู้จักกันมาก่อนในที่ทำงานรู้จักกันมาก่อนในสถาบันการเรียนด้วยกัน เนี่ย Judgment มันขึ้นมาหกถ้วย Judgment Strength เป็นเรื่องของคนเก่าๆหมดเลย The High Priestess ก็คนเก่า ทั้งนี้ทั้งนั้นการกลับมาอาจจะกลับมาจริงๆหรือคุณยังคงคิดถึงคนคนนี้อยู่ นะคะ คนคนนี้ยังอยู่ในความรู้สึก คนคนนี้ชาวธาตุน้ำก็ได้เนี่ย ยังอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่เลย มีนกรกฎพิจิกเนี่ย คนเก่าคนเนี้ย คนที่คุณยังไม่ลืมอ่ะ มันยังคงฝังใจคุณอยู่ นะคะ ถึงแม้บางทีคุณแยกกันไปแล้ว เขาอาจจะไปมีอะไรที่สมบูรณ์ของเขาแล้วอะ ในการกลับมาถ้ากลับมาครั้งเนี้ย ต้องดูดีๆว่าเขากลับมาในช่วงเวลาที่มันถูกต้องหรือเปล่านะคะ เออ ถ้าไม่ใช่คนเก่ามันมีสองกรณีนะคะ ที่พี่หญิงบอกไปเน้นอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็ต้องเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เป็นรักต่างวัย เป็นความสัมพันธ์ต่างวัย อืม คุณมีโอกาสเจอใครสักคนแบบ judgment บางทีโชคชะตามันก็นำพามาให้ในช่วงเวลาจังหวะเวลาที่บางทีคุณอาจจะไม่ได้อยากจะเจออะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ คุณเป็นคนที่ดูภายนอกแล้วแข็งแกร่ง แต่ภายในค่อนข้างเซนซิทีฟ อืม ราศีตุลนี่ ถ้ายังไม่เจอใครก็เหมือนคนเจ้าชู้ เนี่ย เหมือนกับเป็นคนมีเสน่ห์เจ้าชู้เนี่ย เช็คเรตติ้งค่ะ เช็คเรตติ้ง นะคะ แต่ถ้าเจอใครที่ถูกใจปุ๊บ มีแฟนปั๊บ รักจริง แต่ถ้ายังไม่มีแฟนยังไม่ให้ความสัมพันธ์ คุณก็จะมองไปเรื่อยๆนี่ คุณยังคงมองไปอยู่สาม สามไม้ คือการยังมองอยู่นะคะ บางคนครูเลือกคุยสองคนสามคนอยู่เลย ใครจริงใจ ใครดีใครได้ ใครดีใครได้นะคะ ใครตั้งใจ ใครตั้งใจกับเรากับคุณ คุณก็จะเลือกคนนั้น แต่ในตอนนี้พี่รู้สึกว่าในเดือนมีนาคม เอ่อ ในเรื่องของความรัก ยังไม่เด่น เท่าในเรื่องของการงานนะ เออ พี่ว่าความสำเร็จของคุณการงานจะเด่นกว่าความรักนะคะ เด่นกว่าเอางานเป็นหลักก่อน ถ้า ใครที่เข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ จำเป็นที่จะต้อง ดูในเรื่องของ take action เขาจะมีการ take action กับคุณ อยากจะดูแลคุณ คุณจะรู้สึกเลยว่าเขาอยากจะดูแลคุณ แต่สุ่มเสี่ยงมากๆเลยที่เขาจะมีครอบครัว ใช้สตินิดนึงนะคะทุกคนดูดีๆ ไพ่ครอบครัวมันขึ้นเยอะ อืม คนโสด สถานะไม่ชัดเจน ก็มี คุณไม่ชัดเจนกับคนที่มีครอบครัวแล้วด้วยเนี่ย พี่อ่านตามหน้าไพ่นะ พี่รู้สึกอย่างนั้น ไปชัดเจนไม่ชัดเจนทำไมถึงไม่ชัดเจนก็เขามีครอบครัวเราจะหาความชัดเจนว่าเขาได้ที่ไหนอะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญคือการมอง มองสิ่งที่คุณลองทับดูมันไปไม่ถึงไหนอะ มันมาได้แค่เจ็ด มันไปไม่ถึงมันหยุดนิ่งอยู่แค่นี้อะค่ะเขาให้ความสัมพันธ์ของกับคุณแค่นี้อะ แค่คนในความลับแค่คนที่เปิดเผยกับใครไม่ได้ ทีนี้ไพ่พยายามบอกว่า let your inner voice guide you นะคะ ถามความรู้สึกลึกๆในในจิตใจของตัวเองดูให้เขาแนะนำตัวเองดู เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองสุขทุกข์เรารู้เองหรือใครที่เข้ามาในช่วงนี้ คุณมีเซนส์ว่าเฮ้ยนี่มันต้องมีใครอยู่แล้วแน่ๆเลยเฮ้ยอันนั้นเซนส์คุณกำลังทำงานไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว นะ อืม ในปลายเดือนคุณจะได้เจอกับคนคนหนึ่งอีกคนนี้ passion ค่อนข้างแรงเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ จะเข้ามาในชีวิตของคุณ กำลังเดินทางจะเข้ามาแล้วจะจะมาปลายปลายเดือนคนที่เป็น ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอ่อขอดูหน่อย ก็ประมาณนี้ นะ นะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวราศีตุล สรุปให้ สรุปคนโสดให้นิดนึงเดี๋ยวงง ไม่งงเนาะไม่งงเนาะพี่หญิง ไม่รู้อ่ะ บางทีก็แบบตัวเองพูดไปไม่รู้ว่ามันเรียบเรียงคำพูดถูกหรือเปล่า พี่สรุปให้นิดนึงคนโสด นะคะ ไม่โสดคือไม่เหงาแน่ๆมีคนเข้ามาคุยเยอะ แต่ไพ่บอกว่าให้ดูดีๆว่าคนที่เข้ามาคุยมีครอบครัวหรือเปล่าเพราะมันมีเกณฑ์ของการสุ่มเสี่ยง ในการมีครอบครัวสูง ให้เชื่อมั่นใน inner voice ของคุณ เซนส์คุณบอกว่าใช่มันจะใช่เซนส์คุณบอกไม่ใช่ อย่าไปหลอกว่าใช่ให้เชื่อใน inner voice ของคุณเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ เขาเข้ามาแล้วมันจะเข้าไปได้แค่สัมพันธ์ไม่ชัดเจนถ้ารู้สึกว่าไอ้นี่มันไปมันต้องมีแล้วแน่ๆเลยมันต้องไม่ชัดเจนแน่ๆเลยอันนั้นแหละคือคำตอบที่ถูกต้องของคุณ นะคะอันนี้ก็คือข้อสรุปให้นั่นเองอ่ะทีนี้ไปดูไพ่แองเจิลปิดท้ายกันดีกว่า ถ้าถ้าแบบฟังแล้วมันมันค่อนข้างงงๆนิดนึงหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะ เพราะว่าพี่เพิ่งเปลี่ยนรูปแบบกันมาปกติพี่หญิงจะเปิดไพ่แบบเซดิคอร์สสิบใบใช่ไหมถ้าทุกคนเคยเคยดูมาแล้ว นี่พี่หญิงขอเปลี่ยนหน่อย มันอยากเปลี่ยนบ้างอะอยากเปลี่ยนรูปแบบบ้างอะนะ It's up to you ชีวิตเป็นของคุณนะคะ ไม่มีใครมาบงการชีวิตคุณค่ะ Reconsider การทบทวน เนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะได้เป็น Judgment เป็น Six of Cups อะค่ะ คนเก่าๆมัน within the next few week Big happy change Success โอเค พี่ว่าปลายเดือนนะ ผู้ชายคนนี้ Knight of Wands เนี่ย ขอดูเพิ่มเติมหน่อย เอ้า ปลายเดือนจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกขอดูเพิ่มเติมก็ได้แต่ไพ่บุคคลจะบ้าตายนะคะ เอาเป็นว่าไปปลายเดือนนะ คนโสดนะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะตัดสินใจเลือกช่วงปลายปลายเดือนเสน่ห์ของคุณจะเจิดจ้าจะมีหลายๆบุคคลเข้ามา ให้คุณได้ตัดสินใจ อืม คุณจะเลือกใครเดี๋ยวความรู้สึกของคุณจะเป็นตัวบอกเองนั่นเองนะคะ <laughs> เปิดได้ไพ่แองเจิลก็เลยขอเปิดไพ่นั้นเพิ่มนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ อ่า คิดทบทวนตัวเองให้ดีนะคะ ทั้งคนโสดหรือคนมีคู่ ตอนนี้ไพ่แองเจิลบอกคือภาพรวมคุณก็ไม่คิดเข้าสู่สู่ความสัมพันธ์สู่ชีวิตของคุณตัวเอง Within the next few weeks อีก สองสาม อาทิตย์ ไม่ว่าอะไรที่คุณต้องการที่คุณรอคอย Big Happy Change มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้คุณเกิดความประสบความสำเร็จและความสุขที่มากยิ่งขึ้น อืม คนโสดก็ใจเย็นๆ รอรอไปปลายเดือนคอยดูอีกทีหนึ่งเนาะ ประมาณนี้จบลงแล้วค่ะนะคะ ใครชอบยังไงฝากกดซับตะไคร้ด้วยนะคะ สับตะไคร้ สับตะไคร้ สับสับค่ะ มาเป็นสมาชิกร่วมกันนะคะ ก็เจอกันใหม่ในเดือนหน้า คิดดีพูดดีและทำดีเชื่อมั่นในพลังของความดีกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ